สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารจากประกันสังคมเรื่องเงินชราภาพสามขอมาแจ้งกับผู้ประกันตนทุกท่านให้ได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ประกันสังคมโดยนางสาวลัดดาแซ่ลีได้ออกมาชี้แจงถึงรายละเอียดเบื้องต้นของเงินชราภาพและก็มีอยู่ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ประกันตนนะครับที่เลือกขอกู้นะครับโดยใช้เงินชราภาพไปค้ำประกันกับสถาบันการเงินและจะต้องเจอนะครับสามอย่างนี้แน่นอนนะครับเดี๋ยวไปรับชมในรายละเอียดกันนะครับว่าต้องเจอกับอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับหากรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้หรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ หลังจากที่ประกันสังคมนะครับได้ออกมาชี้แจงเบื้องต้นกับเงินชราภาพสามขอล่าสุดก็มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับผู้ประกันตนทุกท่านที่คิดจะเลือกขอกู้นะครับต้องคิดหนักและก็ชั่งน้ำหนักให้ดีนะครับว่ามันคุ้มมากกว่าหรือเสียมากกว่าแต่หากจำเป็นไม่มีทางเลือกมันก็ต้องกู้นะครับแต่ต้องรับทราบข้อมูลตรงนี้ไว้นะครับ ซึ่งในการที่ท่านจะขอกู้นั้นนะครับทางประกันสังคมก็ได้ชี้แจงว่าการขอกู้คือการนำเครดิตเงินชราภาพของท่านไปค้ำประกันกับธนาคารนะครับไม่ได้เอาเงินชราภาพของท่านที่มีอยู่เอาไปฝากไว้กับธนาคารแต่อย่างใดนะครับ แต่ทางประกันสังคมจะหาพันธมิตรกับธนาคารไหนก็ได้ที่ให้ดอกเบี้ยต่ำแล้วก็ให้ท่านไปกู้กับธนาคารนั้นและก็ส่งต้นกับดอกให้กับธนาคารส่วนเงินชราภาพของท่านก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้การที่ท่านเลือกขอกู้นั้นนะครับท่านก็ต้องเจอสามอย่างนะครับโดยทางประกันสังคมชี้แจงชัดเจนแล้วก็คืออย่างที่หนึ่งก็คือดอกเบี้ยของธนาคารนะครับหลายท่านสงสัยว่าเงินของท่านแต่กู้ต้องเสียดอกนะครับอย่างที่บอกข้างต้นก็คือเงินกู้เป็นของธนาคารนะครับจึงมีการคิดดอกเบี้ยส่วนเงินของท่านก็ยังอยู่เหมือนเดิมซึ่งธนาคารอาจจะตกลงกับประกันสังคมว่าดอกเบี้ยนะครับอาจจะถูกนะครับอาจจะเป็นสองบาทสามบาทก็ขึ้นอยู่กับธนาคารและทางสปส.จะตกลงกันนะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือดอกเบี้ยผิดนัดชำระของธนาคารนะครับอย่างเช่นหากท่านไปกู้แล้วนะครับไม่ผิดนัดไม่ยอมชำระไม่ยอมส่ง ก็จะเจอกับดอกเบี้ยผิดนัดชำระ บวกเข้าไปเพิ่มกับดอกเบี้ยเงินต้นนะครับอย่างเช่นหากท่านขอกู้ธนาคารคิดดอกเบี้ยสามบาทนะครับแล้วก็คิดดอกเบี้ยผิดชำระอีกสามบาทท่านก็จะโดนดอกเบี้ยหกบาทนะครับอย่างนี้ก็เป็นต้นนะครับและอย่างที่สามนะครับอันนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็เป็นการชี้แจงจากทางประกันสังคมนะครับก็คือค่าเสียโอกาสการลงทุนของกองทุนโดยประกันสังคมแจ้งชัดเจนว่าการที่ท่านเอาเงินชราภาพของท่านเองไปค้ำประกันกับธนาคารนั้น ประกันสังคมเสียโอกาสในการลงทุนโดยประกันสังคมจะดูในปีที่เอาเงินไปลงทุนหากปีนั้นได้ผลประโยชน์ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องมาหักกับท่านอีก สามเปอร์เซ็นต์ โดยท่านต้องจ่ายค่าเสียโอกาสนี้ให้กับประกันสังคมตอนที่ท่านกู้อยู่หากไม่ให้หรือเป็นอย่างอื่นทางประกันสังคมจะทำการหักเงินชราภาพของท่านที่มีอยู่เองนะครับก็สรุปว่านะครับต้องเจอสามอย่างนี้ถ้าหากท่านเลือกขอกู้นะครับก็คือ หนึ่ง ดอกเบี้ยปกติของธนาคาร สอง ดอกเบี้ยผิดชำระของธนาคารและ สาม ดอกเบี้ยค่าเสียโอกาสของประกันสังคมนะครับโดยข้อสามคือค่าเสียโอกาสนะครับประกันสังคมก็ให้เหตุผลว่าเมื่อผู้ประกันตนเอาเงินของกองทุนไปค้ำกับธนาคารกองทุนก็เสียโอกาสในการสร้างรายได้เพราะฉะนั้นรายได้ที่หายไปก็จะมาเก็บกับผู้ประกันตนที่เอาเงินไปค้ำประกันกับธนาคารนะครับแต่มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งในเรื่องนี้ก็คือถ้าสปส.ชี้แจงว่ากองทุนเสียโอกาสกับรายได้ที่ผู้ประกันตนเอาไปค้ำกับธนาคารแต่สปส.ก็บอกว่าเงินของท่านก็ยังอยู่ในกองทุนไม่ได้หายไปไหนก็ยังอยู่นะครับแต่เรียกเก็บค่าเสียโอกาสที่ทางประกันสังคมควรจะได้ ก็ต้องรอดูรายละเอียดทั้งหมดนะครับว่าทางสปส.เรียกเก็บนี้จะเรียกเก็บกับทุกคนที่กู้หรือเฉพาะคนที่เบี้ยวหนี้กับธนาคารนะครับ และยังมีอีกข้อหนึ่งนะครับจะแจ้งให้กับผู้ประกันตนได้รับทราบนะครับเรื่องเงินชราภาพสามขอนี้นะครับชัดเจนแน่นอนแล้วว่ามีแค่สองมาตรานั้นนะครับที่ได้ก็คือมาตราสามสิบสามและมาตราสามสิบเก้านะครับส่วนมาตราสี่สิบไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมกับโครงการนี้นะครับนี่ก็เป็นข่าวสารจากประกันสังคมล่าสุดนะครับที่นำมาแชร์กับทุกท่านได้รับทราบก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับหากมีความคืบหน้าอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบทันทีนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ